อ๋อเดินเดินถ้ำแลคูหาสัมผัส
มีพระหลายองค์ ข้างบนสบายเย็น
ผ้าสีมายาเป็นไงผ้าสีมายา
ผ้าสีมายาก็ตรงนั้นค่ะที่มีพระนอนอยู่ค่ะ เป็นผ้าย้อมสีของชุมชนหมู่บ้านนี่แหละ
อ๋อ
ค่ะ
สวัสดีครับ อะไรนะฮะว่าไงนะฮะพระพุทธไสยาสน์ วัดคูหาภิมุขอยู่ด้านในใช่ไหมครับ
ค่ะ
ประดิษฐานทิศผนังถ้ำด้านในรายล้อมด้วยพระพุทธรูปปั้นขนาดใหญ่
โอ้
เล็กจำนวนมากมายสันนิษฐานว่าสร้างเมื่อ พศหนึ่งพันสามร้อยโอ้โหสมัยศรี
โหเก่าแก่นะ
ตั้งแต่ยังไม่เกิด
วิชัยนู่นไง ขนาดยาว แปดสิบเอ็ด ฟุต หนึ่งนิ้ว เชื่อว่าแต่เดิมเป็นพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ เนื่องจากมีภาพหน้าแผ่พัง
โอ้
พานปกเศียรต่อมาดัดแปลงเป็นพระพุทธไสยาสน์แบบหินยา
เป็นพระนอนนะนะ
ค่ะตอนตอนนี้นั้นเอ่อกรมศิลป์เขามาบูบูรบูรณะ เพราะว่าเขาให้กรมศิลป์ดูแลค่ะ
อืม อ๋อ
ครับ
นั่นแหละก็ให้กรมศิลป์เขามาทำทาสีใหม่หมดเลย แต่งใหม่หมดเลย ทาสีตั้งแต่หัวบันไดพญานาคขึ้นไปค่ะ
อืมนี่อันนี้เขาชื่ออะไรเออบ้าน
อันนี้บ้านหน้าถ้ำค่ะ
บ้าน อ๋อบ้านหน้าถ้ำ
เนี่ยนี่ถ้าขึ้นไปข้างบนก็มีไอเนี้ย
ครับเดินเดินถ้ำแลคูหาสัมผัส
หลายองค์ ข้างบนสบายเย็น
ผ้าสีมายาเป็นไงผ้าสีมายา
ผ้าสีมายาก็ตรงนั้นค่ะที่มีพระนอนอยู่ค่ะ เป็นผ้าย้อมสีของชุมชนหมู่บ้านนี่แหละ
อ๋อ
ก็ใบไม้สั่งเอาตามบ้าน แล้วก็
ครับ
ลูกไอเนี้ยก็เรียก ยาวๆวันเขาเอามาทำสีก็ช่วยเก็บเขา
อ๋อ
ย้อมค่ะ
อ๋อ
ก็ทำเป็นพวกกระเป๋าพวกหมวก พวกเสื้อ
ยอมได้
ผ้าพันคออะไร
ครับแล้วนี่ วัดถ้ำยะลาเนี่ยเป็นยังไงอันเดียวกันเหรอ
ค่ะ วัดถ้ำยะลา นี่แหละคือวัดถ้ำยะลาค่ะนั่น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 ในที่มีเมียนั่นก็ทำทำแบบสวน
อ๋อ อ๋อ
ไอ้นั้นก็เป็นสองคนผัวเมียเขา
อ่าอ่า
เป็นครูแต่ก่อนแล้วก็เขาไปอยู่ที่อื่น
อ่า
แล้วก็เขาไม่ได้กลับมาพอเขากลับมาอยู่บ้านเขาเกษียณเขาก็ขอทำเพื่อวัดเพราะเขาคนที่นี่ไงนั่นแหละเขาทำพอได้ถ่ายรูปอะไรอ่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ
แต่ก่อนมันไม่มีแบบนี้เลย มันจืดชืดพูดถึงนะพอเขามาเขาชอบแต่งโน่นแต่งนี่ปลูกต้นไม้คนก็มาถ่ายรูปเยอะๆเลย
อ๋อ ครับ ครับ
ให้ดูมีสีสันไง
ครับอันนี้มันเป็นอะไรแม่น้ำหรือเปล่า เส้นนี้
ไอ้นี่มันก็มันเป็นจะบอกว่าตอนนั้นน่ะยังไม่เกิดที่แต่ก่อนตรงเนี้ยมันเป็นสะพานค่ะ
ครับ
ทำด้วยสะพานไม้ เนี่ยก็เพิ่งสร้างเนี่ย
อ่า ครับ
มันก็มีอยู่นี่สะพานสองแสนพศสองสี่เจ็ดแปด
ครับโอ้ นานโข
สองห้าสี่เจ็ดนี่บูรณะ
ครับ
นั่นแหละเนี่ย เขาจะถ่ายกันตรงนี้พอมาถึง
ครับ สงสัยตรงนี้ฮะตรงที่เป็นน้ำนี่เป็นคลองแค่นี้เป็นห้วยแค่นี้
มันมันก็
หรือว่าไหลเป็นแม่น้ำ
ถ้ามันไปทางสายนี้มันจะเป็นทางตันมันจะเป็นหมู่บ้านถ้าออกทางสายนี้มัน
อ๋อ อ๋อ ไปเชื่อม
เหมือนกับว่ามันไปเชื่อมต่อออกไปหัวสะพาน
แม่น้ำปัตตานี
ใช่ค่ะยาวไปนู่น
อ๋อไปเชื่อมกับแม่น้ำ
เนี่ยมันมันมันก็มีไปตลอดเนี่ยเป็นคูคลอง
ครับ อ๋อเป็นคูคลอง
เล่าอะไรไม่ได้มากเพราะว่าเออ
อืม
บ้านก็ไม่ใช่ได้อยู่เหมือนกันกลับมาทำนี่ก็เพราะว่าเห็นว่ามันไม่มีคนที่ว่าจะนั่นนะก็ช่วยช่วยกัน
ครับ ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ในนี้หรือเปล่าคะ
ค่ะดูแลนี่แหละนักท่องเที่ยวอยากจะมาเที่ยวมาอะไรก็เออพามาได้
โอ้ดีจังเลย ถึงแล้วนะ
ห้องน้ำก็อยู่ฝั่งนู้นค่ะที่ดูแลอยู่นู้นค่ะ
วัดถ้ำ อ๋อ
หลังคาสีแดงมันเป็นของห้องน้ำ
อ๋อครับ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 สวนวายที่ก็สวย
ส่วนรวมนี่แหละค่ะ นี่แหละเห็นไหมเขาปลูกต้นไม้ด้วยคนมาถ่ายรูป
ครับ ครับ
นั่นแหละค่ะสีมายานั่นแหละค่ะสีย้อมผ้า
อืมสี อ๋อสีย้อมผ้า
พาไปดูได้ค่ะ
ครับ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  สงสัยที่ต้องพาให้ไปเที่ยวข้างในด้วยละมั้ง
ได้ได้ได้พาขึ้นไปให้หมดเลยก็ได้เดี๋ยว
ครับ อ๋อนี่สีมายาวัดถ้ำยาลา
ถ้าสมมุติว่าพระนอนองค์ข้างล่างองค์เล็ก
ผ้าย้อมดินเหรอ
คะ
ผ้าย้อมดินเหรอเขาเขา
จ้า จ้าเขาเอาดินเนี่ยในถ้ำนู่นแหละเอาดินดินเหนียวค่ะจากในถ้ำเนาะบางทีเนี่ยมามาดูเลยค่ะ
เอาเอาผ้า เอาดินมา เอามาย้อม
บางคนเขาซื้อของฝากจากที่นี่กลับไปพวกเออคนกรุงเทพอะไรเขากลับแต่คนแถวบ้านเขามักจะ ดูไม่มีประโยชน์ของเขา
อ๋อ ครับเหรอ
ค่ะนี่ค่ะคือสีย้อมผ้าของสีมายาค่ะ
อืม
เชิญชมได้ค่ะไม่ซื้อไม่ว่าดูได้
อ๋อนี่เหรอ ไอ้นี่เหรอที่เอามาย้อม
จ้ะนั่น
อ๋อนี่ดินมายา
ให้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 เขาอธิบายให้ฟังได้
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้คือดินภูเขาเนี่ยค่ะ
โอ้
ที่เราเอามาทำสีย้อมผ้า
ดี ดินภูเขานี่หมายถึงอยู่ในถ้ำ
เนี่ยค่ะ ไม่ในถ้ำค่ะ ข้างนอกค่ะ
ข้างนอกถ้ำ
ค่ะนอกถ้ำแต่มันก็จะเป็นซอกหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อนี่เหรอ
มันเป็นการผูกเกาะระหว่างหินกับใบไม้พืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วยังเหลืออยู่เยอะไหม
มันเยอะค่ะ เราใช้ไม่เยอะทีค่ะ เวลา
อ๋ออ๋อ
ซักทำเอามาใช้อะค่ะ
ครับแล้วเขาก็จะเป็นสีแบบนี้ใช่ไหมหรือมันมีส่วนผสมอย่างอื่นด้วย
เอาไม่ได้ผสมอะไรค่ะ ดินเฉยๆอันนี้ค่ะ สีดิน อันนี้ อันนี้สีดินนอกนั้นเรามีใบไม้นะคะ
อ๋อสีดิน โอ้นี่สีดินนะครับ อืม แล้วทอมือใช่ไหมหรือไม่ใช่
ผ้าเราซื้อผ้าค่ะ เราไม่ที่นี่ไม่มีผ้าทอ
อ๋อซื้อผ้าแต่เอาแต่เอามาย้อม
ค่ะ เอาผ้ามาย้อมสีแล้วก็มาตัดเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ
ครับ อื ม เป็นโอท็อปหรือเปล่าครับ
โอท็อปค่ะ
อ๋อผลิตภัณฑ์โอท็อป
กลุ่มแม่บ้านเป็นโอท็อปจังหวัดยะลาค่ะ
อ๋อกลุ่มแม่บ้าน
ค่ะ
โอท็อปยะลานะครับ อันนี้ย้อมจากดิน เอาดินมานะฮะ
ดินกับใบไม้นะคะ
ดินกับใบไม้มา
แต่ว่าคนสีคนละสีเลยค่ะดินก็คือดินใบไม้ก็คือใบไม้เราไม่ได้ผสมนะคะ
ครับ อันไหนส่วนดินอันไหนส่วนใบไม้
สีดินจะออกสีเนี่ยค่ะสีที่เป็น
สีนั้นเลยนะฮะถ้าใบไม้
ค่ะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์สีนั่นก็เป็นสีดิน
ถ้าเป็นสีของใบไม้นั่นเป็นแบบไหนครับ
ใบไม้ก็มีสีอื่นนะคะมีสีเทาสี
นี่ใช่ไหมใบไม้
ค่ะ
เทานี่จะเป็นใบไม้
สีเทาอันนี้เป็นฝักคูณค่ะ
อ๋อฝักคูณอ๋อเนี่ยฝักคูณ
ฝักคูณคืออันนั้นน่ะสีดำอะค่ะ
ฝักคูณสีดำนู่นฝักคูณ
ค่ะ
อ่าเวลาย้อมแล้วก็จะออกมาเป็นสีไหน
สีน้ำตาลไอ้สีเทาค่ะ
สีเทานี่
ฝักคูณจะออกมาเป็นสีเทา
นี่อ๋อสุดยอด นะฮะนี่ก็เป็น นวัตกรรมภูมิปัญญา ชาวบ้านก็
ไม่ได้อยู่คนเดียว
กลุ่มโอท็อป นะ
อยู่คนเดียวทุกวัน
ครับอืม
อยู่สองคนเนาะ
โอเค
โล
โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวขอคือไปต่อตรงไหน
จากข้างบนเลยค่ะ
อ่ะ ครับไปต่อ
ข้างบนจะเป็นพระพุทธไสยาสน์องค์จำลองอยู่นี่องค์โตอยู่ข้างบนค่ะ
ครับ อ๋ออ๋อ อ๋อที่มีพญานาคนี่ก็จำลองแบบนี้เลยข้างบนเลย
ค่ะ ค่ะ ข้างบนจะเป็นองค์โตองค์จริงค่ะ
องค์จริงอ๋อ
สร้างมากว่าพันสามร้อยปีแล้วค่ะ
ว้าว เป็นพันปีนะครับดู อันนี้องค์จำลอง นะครับ นะองค์จริงอยู่ในถ้ำ นะฮะ มีนาคปกอยู่ นะครับพอเห็นภาพนะครับ วิหาร ท้าวกุเวศพระเศรษฐี ช่ำอะไรนะ ช่ำพรมเหรอช่ำพล อ่าโอเค นะฮะวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผ้ามัดย้อม สีมายา อืมก็จะเป็นสีออก คล้ายๆเลือดหมูเนาะ นะสีสีดินเนี่ย สีดินมายา
มาจากไหนคะ
กรุงเทพค่ะ
สีดิน สีดินมายาอืม
ใช่ใช่
เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ
อ๋อ
อืม
ไม่มีเก็บตังค์เหรอคะ
ไม่มีเลย
ตังค์
ไม้ไปบูชาข้างบนค่ะ
อ๋อ ดอกไม้บูชาด้านบน อือฮึ ดอกไม้ธูปเทียน อ๋อ โอเค ให้ธูปเทียนนะครับครับ
นั่งไม่ได้อยู่ไม่ได้ หัวบางทีช่างงานก็
ท่านพ่อศรีวิชัย
ก็ถ่ายรูป
หืมโอ้
แต่ถ้าจะเข้ามันก็มีแบบยังไง บูรณะค่าไฟค่าอะไรมันมีเด็กพอเข้า
อ๋อ
คนจะเข้ามาแต่ไกลก็จะเข้าถ้าพวกรถตู้อะไรก็ไม่ค่อยเข้าหรอกเพราะเขารีบเขาทำเวลากลับ
ครับ เหรอ อ้าวไม่โอเค
ตรงนี้ก็จะมีองค์พระไว้พอแต่ว่าเขายังไม่มา
พ่อลง
เดินขึ้นมา พอได้เสียงเรื่องพอควร
อ๋อ วัดหอพัฒนธรรมศรีวิชัย
ครับ
เขายังไม่มาเลย
โอ้ โอ้มียักษ์ด้วยเหรอ
จ้ะอันนี้แหละไม่ว่าเขาใครบนอะไรไว้เขามาแก้
เขาเรียก อ๋อครับ
ขนาดว่าเขามาบนจากสงขลาหาดใหญ่กรุงเทพบางทีเขามาเขามากลับมาแก้ให้ถ้าไม่แก้ไม่ได้
ยักษ์วัดถ้ำนะ
จ้ะ
ครับ
เพราะว่าเป็นพ่อท่านเจ้าเขาดูแลปกป้องชาวบ้านที่นี่แหละ
ครับ
พระเนี่ยองค์ยักษ์เนี่ยนะ
ไม่
โอ้
โอ้ย
อันนี้เป็นพ่อท่านเจ้าเขาแต่ข้างบนเป็นพระนอน องค์ใหญ่
ครับ
เปลี่ยนอย่างวันก่อนสกปรกเต็มเลย
คุณแม่ค่อยๆ
ค่อยๆเดินนะเหนื่อยก็นั่งพักก่อน อย่ารีบ แต่เดี๋ยวขาลงไม่เป็นไรหรอกขาขึ้นเดิน
สองล็อก โอ้ภูมิทัศน์สวยงามนะครับ
ใช่นี่
สวยงามมาก
นี่แหละแต่ก่อนนะ เขานุ่งผ้าให้ ถึงที่นี่เขาก็เขาอยากให้เป็นธรรมชาติในเลยเอาผ้าสีแดงออกนะ เพราะท่านเจ้าเขาก็จะนุ่งผ้าสีแดง
โอ้ อ๋อครับ
แล้วเขาอยากให้จะอยากให้เป็นศีลน่ะคือว่า
ชาวบ้านนับถืออยู่
ปล่อยธรรมชาติไง
สาธุขอถูกวันที่หนึ่งบ้างเถอะ
โอ้นี่ไปต่อใช่ไหมครับ
จะขึ้นต่อ
ไหว้ตรงไหนไหว้ตรงนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ไอ้ตรงนู้นไหว้พระนอนก็ได้ค่ะไหว้พระท่านเจ้าเขาก็ได้
เขาไว้ข้าง อยู่ด้านใน
จ้ะ
อยู่ด้านใน
ระวังหน่อยนะตรงนี้มีเป็นแหวนพระนอนเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วหาไม่มีแล้ว
ต้องถอดรองเท้าเปล่ะคะ
โอ
แหวนพ้ระนอนที่เขาใส่
ครับ
ก็จะมีโทนอยู่ตรงนั้นขึ้นมาถามมันก่อนไม่มีแล้ว
โอ้ขึ้นมาอีกเหรอ
ขึ้นไปอีกค่ะ
โอ้
ขึ้นจากนี้ก็หมดแล้วค่ะเดี๋ยวก็ลงไปที่พระนอน
โอ้สุดท้าย อีกล็อตสุดท้ายสุดท้ายนี่
ขยายเส้น ใจน่องให้
เอาเรื่องเลย
ตรงนี้ไม่ค่อยจะเหนื่อยเท่าไหร่หรอกค่ะขึ้นนั้นมันเป็นที่นั่นไง
อ๋อนี่ล็อตสุดท้ายแล้วเนาะ
จ้ะ
ถึงปากถ้ำอยู่ข้างหน้านะครับ
ถึงแล้ว
อ่าแล้วครับท่านผู้ชม
แต่พอถึงตรงนี้ต้องถอดรองเท้า
ออกแรงนิดหนึ่งนะครับโอ้สวยงาม
เนี่ยถอดรองเท้าตรงนี้ค่ะ
ออกครับผม บันได บันไดดาวดึงส์อ่าโอ้ บันไดดาวดึงส์
เย็นสบาย
นะครับ
มันจะถู ลุงก็จะถือ โอ้ย
สวยอยู่ สวยงาม
ระวังนะเมื่อมันจะมืดตรงนี้ขาค่อยๆลงนะพี่
อ่า
อ๋อดูดีๆลื่นนะระวังนะตรงนี้นะ ค่อยลงแต่โมงที่
อ่า
แล้วมันเป็น ปูนนั่น พ่อระวังตรงนี้
นะ โอ้ถ้ำฟ้างเหมือนกันนะ
เห็นที่เขาทำเหมือนเขา
บริษัทผลดี โอ้สองสี่เก้าห้า โอเคนะครับบรรยากาศ โคงผ้าไหล โอ้นี่พระนอน พระนอนนะครับ พระพุทธไสยาสน์ โอ้ พระพุทธไสยาสน์ พระพุทธไสยาสน์ มีกองมีระฆัง บาทองใหญ่
พ่อเอา
จ้ะ
พ่อพาไปไหว้ ไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้ค่ะที่พระองค์นี้ก่อนค่ะ
จุดไฟ เทียนแม่
เนี่ยไฟเช็ค
มีไปไหนจ๊ะ อ๋อไหว้แล้วเหรอจุดจุดแล้วเหรอ หนึ่งชุด โอเคนะครับ
น้ำมนต์น้ำล้างหน้า
ตรงนี้เราปักที่ฐานธูปตรงไหนคะ
ตรงนั้นมันต้องกระถาง
นู่น อ๋อ
จ้ะ
สวยงาม ถ้ำถ้ำฟ้างนะ สูง นู่นเลย โอ้สโลปลงไป ทางราด ก็เชิงผา นะ ต้องกั้นไว้ถูกต้องแล้วล่ะ กั้นสองชั้น เพราะมันอันตราย เหมือนกับปล่องถ้ำให้ลมเข้าออกได้ ตรงนี้ อันตรายอยู่นะครับ แต่องค์พระสวยมาก นะครับ ถ้ำอยู่สูง สูงมากเลย นู่นผนังถ้ำ โอ้ นกกังขาวอะเนาะ
มันไม่มี เพราะท่านเจ้าเขากับพระนอนมันจะมี หน้าหลังแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาจะทำแบบเลียนแบบนั้น มันไม่เหมือนของเหล็กสมัยแต่ก่อนไง
ครับ
แล้วเวลาแก้บนท่านท่านเจ้าเขานี่แก้บนอะไรคะ
แต่ดู ไม่ก็ที่ที่รู้รู้มานะถ้าสมมุติว่าใครบนอะไรไว้
อ๋อ
อะไรแบบไหนอ่ะจะบนอะไรตั้งไว้กับกับ ท่านเขา ถ้าเหมือนว่าบนเออแบบแบบนี้เออเราจะมาถ้าว่าหายเออเป็นใครจะมาบนแบบว่าไม่สบายอะไรถ้าหายเราจะมาแก้บางทีคน อยากได้ทหารอยากได้เป็นตำรวจอะไรอ่ะมาบนพอได้แล้วก็ต้องมาแก้ก็บนอะไรไว้ต้องมาแก้ไม่แก้ไม่ได้เลยถูกหลายคนแล้วนี่ลูกสาวที่บ้านนั้น
อืม ครับ ครับ
เสียแล้วนะ
ถูกทหาร
แม่ก็บนกับท่านเจ้าเขาบอกว่าพอจบป หก ให้บวชชีก็รีบบวชเลย
อะไรงั้น
ไม่ได้
ถูกเกณฑ์ทหาร
ใช่บางคนนั้นเขาเขาอยากเป็นนายสิบนายร้อย
ในว่าเป็นถ้ำมืดเหรอ
สมัยแต่ก่อนนั่นเขา
อ๋อ
จะเลี้ยงเต่า เต่า
อ๋อ
หลายพันปีอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ พอช่วงหลังๆหายไปไหนหมดเลย
อืม
บางคนเขาก็ขโมยไป
อืม
แต่ก่อนมันมีแต่พอขึ้นมาปั๊บคนจะให้อาหาร
อืม
เต่าเลยตรงเนี้ยหินไม่ได้อยู่แบบนี้นะแต่ก่อนน่ะ
อืม อืม
มันจะเขาเลี้ยงเต่าไว้ขังไว้ให้เด็กดู
อืม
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 สมัยดั้งเดิมเลยอ่ะแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่มีใครทำ เด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยสนใจ
อืม
ต่อไปก็เดือนสิบนี้ พอหมดคน รุ่นแม่อะไรหมดแล้วนี่
อืม
เด็กมันจะทำต้มเป็นไหม
เด็กเด็กรุ่นใหม่ไม่สืบทอดเลยนะ
ไม่สืบทอดเลยสังเกตดู
อืม
ว่าต่อไปอันพอเดือนสิบมาลากพระที่วัดนี้
อืม
เด็กมันจะมาลากไหมจะนั่นไหม
อืม
ไม่มีหรอก
อืมฮึ
ถ้าไม่อยากไปตรงนู้นแล้วตรงนู้นก็มันมีคนอยู่ก็เดินกลับเลยก็ได้
อืม
อืมกลับกลับเลยนะพ่อนะ
ค่ะ
อืม
ขาลงไม่เหนื่อยใช่ไหมเดินมัน
อ๋อใช่
อืม
ลูกน่องมันคลายอ่ะเดินไม่เมื่อยเลย
อืม อืมฮึ
ถ้าลงมาทางนี้เพราะอะไรถ้าลงทางนู้นรับรอง
เออ
มันชัน ทางนี้คน
ลงแบบนี้เลย
อ๋อ
นี่ค่อยๆวนลงมา
ถ้า ลงปกติสบายเดินลงก็ไม่เหนื่อย
อืมเขาวนหน่อย ขึ้นมา
ไม่สบายค่ะ
ฮะทีแรกไม่ได้พาขึ้นทางนี้เนาะ <laughs> นะทำเจ้าแม่กวนอิมด้านนู้น นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อ จะไปวัดช้างให้อ่ะ โอเคนะครับท่านผู้ชม จบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กริ๊งกริ๊ง ช่องสันสน คนชอบเที่ยว ช่องสันสน YouTube ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ
ค่ะไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ท่านมืด นะท่านประกอบไปด้วยหินงอกหินย้อยรูปต่างๆอ๋อรูปก็โชว์ไว้นี่ นะ หินหัวช้างอย่างเงี้ย หินม่านแหวก หินมะละหินเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ประมาณนั้น นะครับบรรยากาศดีสวยงาม นะครับ นู่นปากถ้ำที่เราไปยืนอยู่เมื่อกี้ มีช่องลมเข้ามาสูงสูงมากเลย ก็ต้องกั้นเอาไว้อะถ้า นั้นพัดตกลงมาเลย หน้าผานั่นแหละ ลงมาช่องเนี้ยอันตราย นะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ของวัดถ้ำ คูหาภิมุข นะครับนะ อำเภอเมืองยะลา นะครับ